วันนี้เราจะทำถั่วแปบทานกันนะคะ ก็หลักๆเลยก็คือก็ต้องเป็นถั่วเขียวกระเทาะเปลือกนะคะนำไปนึ่งนะคะ ฟักทองใช้เป็นสีสีเหลืองนะคะ ใบเตยเป็นสีเขียว แล้วก็น้ำแดงนะคะเป็นสีชมพู แล้วก็มีมะพร้าวทึนทึกนะคะ น้ำตาลทรายแป้งข้าวเหนียว งาขาวดำนะคะ เกลือ เดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนต่างๆนะคะ ทุกอย่างก่อนนะ หล่นอีกหนึ่งลูกแล้วค่ะ
มุมมันยังไม่ได้
อ๋อ แค่เป็นห่วง โอเค เก่งจังเลย นี่ค่ะ เรา เก็บมาได้นะคะ สอยประมาณเนี้ยค่ะ เอาเราเอาไปทำ ไส้ขนมได้นะคะ ได้สามลูกนะคะ ก็เราจะเห็นนะคะว่าถ้าเปลือก นะคะ ข้างในนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ นั่นก็คือเขา เอ่อแก่แล้วนะคะ แล้วถ้าแห้งเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาล ถ้าแก่เป็นสีน้ำตาลแล้วนี่จะเหมาะสำหรับเอาไปทำกะทินะคะ แต่ถ้าแบบนี้ยังโอเคเป็นเป็นมะพร้าวทึนทึกนะคะ นี่ยังเอาไปสามารถทำไส้ขนม หรือไม่ก็โรยหน้าได้นะคะ ของเราเองนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อมีอยู่นะคะ พอเราซ้อออกรอบรอบลูกนะคะมะพร้าวนะคะ แล้วก็จะมาแกะออกเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราซอออกอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเลาะออกแล้วก็เดี๋ยวก็ ค่อยมาปอกเปลือกให้เหลือแต่กะลาอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ มะพร้าวนะคะ แล้วผ่าออกมาแล้วก็จะ ได้แบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรานำไปขูดนะคะ ก็นำมะพร้าวของเรามาขูดนะคะ ขูดโดยที่ไม่ให้ถึงเนื้อถึงเปลือกนะคะ ขูดโดยที่ไม่ให้ถึงเปลือก เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนของมะพร้าวเราก็นำมานึ่งเพื่อที่จะได้ไม่เสียง่ายๆ แล้วก็สุกด้วยนะคะ มะพร้าวเราสุกก็เก็บขึ้นได้เลยนะคะ มะพร้าวเรานึ่งเสร็จเรียบร้อยเราก็โรยเกลือลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ ให้มีรสเค็มปะแล่มปะแล่มนะคะ ก็คลุกนะคะ นี่จะเป็นถั่วเขียวกระเทาะเปลือกนะคะ ซึ่งเราจะแช่ทิ้งไว้ค้างคืนนะคะ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ถั่วเหลืองเรานำไปล้าง ประมาณ สี่ห้า น้ำนะคะ จนกระทั่งน้ำใสนะคะ จากนั้นเราก็แช่ข้ามคืนนะคะ ก็เสร็จแล้วเช้ามาแล้วก็ล้างนะคะ จนกระทั่งน้ำใสแบบนี้นะคะ นี่ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไปกรองให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ ถั่วเหลืองเลาะเปลือกของเรานะคะ เดี๋ยวเรานำไปนึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ไฟแรงๆหน่อย ถั่วเขียวเลาะเปลือกของเรานะคะ นึ่งสุกเรียบร้อยเดี๋ยวเราเก็บขึ้นเลยนะคะ ส่วนนี้จะเป็นงานะคะ สีขาวกับสีดำเรานำมาแช่น้ำทิ้งไว้ก่อนนะคะ แช่น้ำให้พอ งาเราแช่น้ำไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราเก็บขึ้นแล้วก็ไปผึ่งให้แห้งนะคะ งาที่เราผึ่งนะคะ ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็นำมาคั่ว แต่ถ้าเราไม่อยากจะเสียเวลามากแล้วก็ไม่ต้องแช่น้ำนะคะ ล้างแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็นำมาคั่วได้เลยนะคะ คั่วด้วยไฟเบาๆ ไม่งั้นเดี๋ยวงาเราจะไหม้ซะก่อนนะคะ ใจเย็นๆ งาเราก็สุกได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตจากว่ากลิ่นนี้จะหอมแล้วก็ตัวงาขาวเขาก็จะออกสีเหลืองๆนะคะ แบบนี้เราเก็บขึ้นได้เลยนะคะ ฟักทองนะคะ เรานำมานึ่งสุกแล้วก็เราเก็บขึ้นได้ได้เลยนะคะ ใบเตยนะคะ เราหั่นฝอยแบบนี้แล้วก็ เอาลงมาโขลกได้เลยนะคะ จะโขลกหรือว่าจะปั่นก็ได้นะคะ เอาที่เราสะดวกนะคะ คั้นน้ำใบเตยเลย ใส่น้ำลงไปนะคะ ก็ถ้าอยากให้เขียวเข้มๆ แล้วก็ เดี๋ยวเราเอากากนะคะ ไปโขลกอีกที แล้วก็ใช้น้ำเดิมของเรานี้แหละค่ะ มาคั้นอีกทีหนึ่งนะคะ พอเราคั้นใบเตยได้สีเข้มแบบนี้แล้วก็กรองเลยนะคะ เราก็จะได้น้ำใบเตยสีเขียวแบบนี้หอมด้วยนะคะ เรามาเริ่มทำแป้งก่อนนะคะ ก็ใช้สีเหลืองก่อนแล้วกันเนาะ ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องเยอะมากนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำเลยนะคะ เพราะว่า ฟักทองของเราเนี่ยเขาก็จะมีน้ำอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ ค่อยๆใส่แป้งลงไป ถ้าเราใส่แป้งไปทีเดียวเนี่ยเดี๋ยวจะแข็งไปซะก่อนนะคะ แป้งเรานะคะนวดจนกระทั่งเนียนได้ที่แล้วนะคะ สังเกตว่าเขาจะไม่แบบไม่ติดภาชนะค่ะ อย่างนี้นะคะ ก็คือแบบนี้จะเนียนแล้วนะคะ ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปทำสีอื่นกันต่อเลยนะคะ เรามาต่อด้วยสีแดงก่อนแล้วกันนะคะ ใส่น้ำแดงลงไปเลยนะคะ สีเข้มหรือว่าสีอ่อนประมาณไหนก็เอาที่เราชอบนะคะ เติมน้ำลงไปหน่อยนะคะ ถ้าเราชอบสีเข้มแล้วก็เติมน้ำแดงนะคะ แต่ถ้าเราแบบชอบสีแบบจางๆหน่อยนะคะ ก็เติมน้ำนะคะ ค่อยๆใส่น้ำนะคะ เดี๋ยวจะเหลวไป ถ้าเหลวไปเราใส่แล้วเราเหลวไปอย่างเงี้ยเราก็เติมแป้งเลยนะคะ ก็เรานวดจนกระทั่งแป้งของเราได้ที่แล้วนะคะ เนียนเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค แบบนี้ได้แล้วนะคะ ไม่ติดภาชนะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำสีอื่นต่อนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าของส่วนของใบเตยเนี่ยจะไม่ค่อยมีรสชาติหวานๆเท่าไหร่นะคะ ใส่ลงไปนิดนึง แต่ถ้าไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ส่วนของน้ำแดงนี่เขาก็มีรสชาติอยู่แล้ว แล้วก็ฟักทองนี่ก็มีรสชาติอยู่แล้วนะคะ ใส่น้ำใบเตยลงไปเลย เคล้าจนกระทั่งแป้งจะเข้ากันนะคะ น้ำตาลละลายนะคะ แป้งของเรานะคะเนียนนะคะ แล้วก็น้ำตาลละลายก็เก็บขึ้นได้เรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราปั้นแป้งเป็นก้อนกลมๆไว้รอก่อนเลยนะคะ แบบนี้นะคะ พยายามปั้นให้ลูกเท่าๆกันนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเหลวก็เติมแป้งลงไปนะคะ จากนั้นเราก็นำมะพร้าวนะคะที่คลุกเกลือไว้แล้ว ใส่ลงไปในภาชนะเลยค่ะ ตามด้วยถั่วนะคะ ก็คลุกเลยค่ะ มะพร้าวเราใส่เกลือไปแล้วนะคะ ก็ลองชิมดูก่อนนะคะ ถ้าไม่เค็มแล้วก็เติมเกลือลงไปได้ คลุกเคล้าไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวรอส่วนของแป้งต้มแป้งก่อนนะคะ ก็หาพลาสติกคลุมให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนของงากับน้ำตาลแล้วก็คลุกนะคะ พอเราปั้นเป็นก้อนกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็ตั้งน้ำใส่หม้อให้เดือดเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาแผ่แผ่แป้งนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ในหม้อ เดี๋ยวดูกันนะคะ แป้งเราเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็แผ่นะคะ แผ่แบบนี้นะ จากนั้นก็ใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ แผ่แป้งออกแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ พอชิ้นนี้สุกนะคะ แล้วก็จะเก็บขึ้นมาใส่ไว้ใน ถั่วเราเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ชิ้นนี้ก็สุกแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ตักใส่ใน ใส่ไว้ในถั่วนะคะ ถั่วแปบของเราก็เสิร์ฟใส่จานนะคะ พร้อมรับประทานได้แล้วนะคะ ก็สูตรอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ